สวัสดีครับเอ็มครับ มาเรียนกันต่อครับก็คลิปนี้ครับเราจะเรียนกันถึงเรื่องของการฝึกสมาธิทั้งหลับตาและลืมตาครับ คือ การฝึกสมาธิเราอ่ะตอนแรกเบื้องต้นเนี่ยเราอ่ะฝึกหลับตาอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ ก็ ควรจะฝึกลืมตาด้วยอ่ะวิธีการฝึกหลับตาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วสมมุติว่าจับลม จับลมคำบริกรรม รูปฌาน หลับตาเนี่ยเราก็หลับตาฝึกนะครับเกาะอยู่กับการฝึกของเราใช่ไหมทีนี้ลืมตาครับ ลืมตาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเว้นว่างจากการกระทำหรือกิจกรรมใดๆครับ ก็ให้เราจับลมครับ จับลมแล้วก็ใช้ชีวิต ตามปกติลองฝึกดูนะครับฝึกจับลมแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ ฝึกไปฝึกไปฝึกไปส่วนคนที่ฝึกคำบริกรรมเนี่ยเราก็บริกรรมไปแล้วก็ใช้ชีวิตไปบริกรรมในใจ ถ้าช่วงไหนหลุดก็ไม่เป็นไรครับพอรู้สึก พอรู้ตัวอีกเอ้ยว่างเสร็จปุ๊บเราก็ทำอีกเราก็ฝึกอีกส่วนคนที่ ได้รูปฌานนะครับคนที่ได้รูปฌานเนี่ย เราก็ยกอารมณ์ใจเลยครับ การจับลมหรือการ พูดง่ายคือสมถะครับสมถะเวลาฝึกลืมตาอาจจะมีหลุดหลุดบ้างแต่รูปฌานครับมันมันใช้ความรู้สึกนะครับฌานลืมตาเราเราใช้ สมาธิระดับกลางถูกไหมครับมันจะฉะนั้นมันจะแบ่งครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ สติเกาะที่อารมณ์ ฌานหรืออารมณ์ใจหรือจิตเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะครึ่งๆแบบนี้ครับแล้วก็ใช้ชีวิต ไป เอ่อชีวิตประจำวันไปตามปกติครับ การฝึกแบบนี้ครับจะทำให้การฝึกของเราพัฒนาได้เร็วมาก นะครับไม่ใช่ว่า ช่วงมือใหม่อ่ะจะยังฝึกลืมตายากฉะนั้นมือใหม่ควรจะ ตั้งแต่คลิปวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าสิบใช่ไหมครับก็จะเป็น หลับตาซะส่วนใหญ่แต่ทีนี้ หลังจากนี้ไปครับคลิปที่ <coughs> หลังจากนี้ไปครับควรจะฝึกทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตาด้วย นะครับ เดี๋ยวพอเพื่อนๆลองเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าการฝึกของตัวเองครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงมันพัฒนาได้ไวการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมีบางอย่างเราจะรู้เท่าทัน อารมณ์ใจเราจะรู้เท่าทันความรู้สึกของเราเร็วขึ้น การตัดสินใจต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้น การทำนู่นทำนี่ การใช้ชีวิตหรือ การที่เราจะ วิเคราะห์หรือคิดหรือทำอะไรสักอย่างครับมันจะเริ่ม มีสติมากขึ้นแล้วมันรอบคอบมากขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง พักผ่อนหรือเรื่องนู่นเรื่องนี้งานอดิเรกหรืออะไรก็ว่าไปครับมันจะดีขึ้นแน่นอนครับอยากให้เพื่อนๆนะครับลองฝึกดู เริ่มเริ่มฝึกเลยครับถ้าท่านใดฝึกดูมาตั้งแต่วันแรกครับจนมาถึงวันนี้เราฝึกเลยครับทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตา นะครับช่วงไหนที่มันหลุดไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราแค่พอมันว่างเสร็จปุ๊บเรารู้สึกตัวเฮ้ยว่างละโอเคเราก็ฝึก เป็นอย่างนี้ครับถ้าสมมุติว่ามีคนมาคุยด้วยหรือทำนู่นทำนี่มันหลุดไป เงี้ยก็ไม่เป็นไรครับรู้ตัวเราก็ดึงมาฝึกเป็นอย่างนี้ครับแล้วทีเนี้ยพอเราทำระหว่างวัน แล้วทีนี้เวลาตอนเย็นเราไปนั่งเนี่ย มันเหมือนกับเราอุ่นเครื่องมาทั้งวันละ มันอุ่นเครื่องมาทั้งวันแล้วพอเราไปนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าสมาธิได้เร็วครับมันจะเคลียร์นิวรณ์ได้เร็วเพราะอะไรครับเพราะว่าในระหว่างวันน่ะ พอเราฝึกสมาธิใช่ไหมครับ ฝึกสมาธิลืมตาไปด้วยเนี่ยอกุศลต่างๆที่มันเข้ามาระหว่างวันครับมันจะเข้ามา แล้วมันก็เด้งออกครับ บางคนรับมาก็จริงว่าช่วงไหนที่แบบว่า มี ข้อมูลมีอกุศลมากระทบรับมาแล้วเข้ามาน่ะแสดงว่าช่วงนั้นน่ะเราไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ฝึกสมาธิลืมตาอยู่มันก็เลย มีคนด่ามามันก็ไหลไปโหดกับโทสะมีคน เอาความโลภมาให้มันก็ไหลไปกับความโลภความอยากมันก็ไหลไปกับความอยากใช่ไหมครับแต่ถ้าคนที่ เขาฝึกสมาธิอยู่เนี่ย พอมีอกุศลเข้ามาครับ ถ้ามันไม่แรงมากนะอกุศลเนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะถูกดีดออกไปอัตโนมัติเลยครับแต่ถ้าเป็นอกุศลตัวแรงๆเนี่ยมันจะต้องยกฌานครับมันต้องฝึกฌานลืมตา ถ้าถ้ายกฌานลืมตาไว้เนี่ยอกุศลตัวแรงเนี่ย ฌานเอาอยู่ครับเพราะว่า ตัวอกุศล ตัวอกุศลอย่างโทสะโมหะ ริษยาโลภหรืออะไรพวกนี้ครับมันเป็นแค่อกุศลที่มันมีอยู่ทั่วไป ที่มันมีอยู่ทั่วไปนะครับแต่กลับกันครับ ถ้าเป็นอารมณ์ฌานฌานหนึ่งสองสามสี่เนี่ยครับอารมณ์ฌานครับเขาเรียกว่า อนันตริยกรรมแปลว่า กุศลมีที่มีกำลังแรงมาก กุศลกำลังมากเลยมากมายมหาศาลเลยอารมณ์ฌานเพราะว่าจิตครับมีแต่กุศล มีแต่ความที่เป็นกุศลฉะนั้นถ้าเรายกฌานได้ครับไอ้พวกอกุศลที่มันยิบยิบย่อยๆงงแงงงแงงมาเนี่ย ทำอะไรเราไม่ได้ครับมันจะถูกดีดออกเลยเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่าเออ เราไม่ค่อยโกรธนะช่วงนี้เราไม่ค่อยวีนนะช่วงนี้เราไม่ค่อยหงุดหงิดนะ ช่วงนี้อืมรู้สึกดีจังเลยเอออย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็ลองลองดูได้ครับลองดูได้แล้ว เราจะค่อยๆเห็นผลครับสิ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องใช้เวลานิดนึงมันจะมันจะค่อยๆเห็นผลไปเรื่อยๆเป็นทีละ step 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 เพื่อนๆสังเกตตัวเองสังเกตการใช้ชีวิตสังเกต การที่ตัวเองปฏิบัติกับคนรอบข้างเป็นยังไงค่อยๆสังเกตไปครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราฝึกทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตา นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากอย่าลืมนะครับอย่าลืม ส่งการบ้านด้วย นะครับถ้าฝึกแล้วไม่ส่งการบ้าน แล้วไม่มีพี่เลี้ยงแนะนำเนี่ยก็จะ มันก็ไปต่อไม่ได้ครับ เพราะการที่เราจะไปหาเองงมเองทดลองเองมันเสียเวลานะครับ พอพี่เลี้ยงแนะนำเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปทำซ้ำครับให้มันชัวร์ว่าเออมันจริงหรือเปล่าถ้ามันไม่ถูกหรือมันไม่จริงเนี่ยเราก็มาบอกพี่เลี้ยงว่าเออมันไม่มันไม่เหมือน ที่พี่เลี้ยงบอกนะมันเอออย่างงี้จะได้คุยกันครับพี่เลี้ยงเขาจะได้ปรับให้นะครับครูบาอาจารย์เขาจะได้ปรับให้นะครับ อืม นะครับก็เนี่ยครับเป็นเทคนิคที่ ควรจะมีแต่ไม่ใช่ถึงควรจะมีหรอกผมปัจจุบันก็ทำปัจจุบันก็ก็ทำครับเพราะว่า ฝึกหลับตาเราก็ฝึกลืมตาการใช้ชีวิตในแต่ละวันเดินไปนู่นซื้อของซื้อซื้อของขับรถทำนู่นทำนี่เงี้ยก็ประคองอารมณ์กุศลไว้ให้ได้ เกือบตลอดทั้งวันครับให้ได้มากที่สุด นะครับมันก็จะทำให้การฝึกของเราพัฒนาเร็วอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงที่ ผมทำมาแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ทดลองทำแล้วก็อดทนมีวินัยในการ ฝึกแล้วก็การทดลองว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาแนะนำแนวทาง นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse นะครับแล้วก็ติชมคอมเมนต์นะครับใต้ล่างคลิปเต็มที่ได้เลยนะครับแล้วก็ สงสัยอะไรยังไงก็แอดไลน์เข้ามาคุยกัน ได้เลยนะครับยินดีเสมอนะครับเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ